วันนี้คุณได้ฟังเทศน์ของท่านพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรไหมคะ
ได้ฟังอยู่ครับ ท่านพูดถึงเรื่องอย่าด้อยค่าคุณค่าของพุทธะที่อยู่ภายใน
ใช่จ้า เราทุกคนมีพุทธะอยู่ภายใน ดังนั้นจึงไม่ควรด้อยค่าโดยไปกราบไหว้รูปปั้นเทวนิยม ที่แอบอ้างเป็นพระพุทธเจ้า
ผมว่าเป็นเรื่องยากนะ เพราะเราหลงกันมานานแล้ว
ใช่จ้า ท่านจึงได้ตัดเอาวิดีโอตอนช่วงสำคัญสำคัญไว้ เพื่อให้คนที่ยังไม่เข้าใจได้ฟัง ลองฟังดูนะจ๊ะ
ขออนุโมทนาบุญด้วยครับ
นี่แหละเรียกว่าพุทธะ พุทธะอยู่ภายในลูก ว่าแต่ว่าท่านใดจะเข้าถึงก่อนนะท่านพุทธกัลยาก็เข้ามาอีกท่านหนึ่ง นี่ก็พุทธะพระองค์จริง นี่แหละพุทธะพระองค์จริง ไม่ใช่รูปปั้นอิฐรูปปั้นปูนแล้วบอกนั่นคือพุทธะ จิตวิญญาณไม่มีเลยแม้แต่เสี้ยวเดียว บอกว่านี่คือพุทธะ ถ้าบอกว่าจะระลึกถึงพระพุทธเจ้า หน้าตาไม่ใช่พระพุทธเจ้าลูกเอ๋ย มันเป็นหน้าตาของเทพของเทวดา ไม่ใช่หน้าตาพระพุทธเจ้าลูก ที่ลูกปฏิบัติกันนั่นคือหลง นั่นคืออวิชชา ที่ทำกันอยู่นั่นคืออวิชชา เวลาเราค้นหาพระพุทธเจ้า มีแต่รูปปั้นอิฐรูปปั้นปูนทั้งนั้น ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเลยแม้แต่พระองค์เดียว